เมื่อในหลวงพ่อสิบอกภาษาบ้านเฮา พอมีแต่ลูกหลานบอกกี่คนมีแต่บ้านเฮาทั้งหมดเมื่อเนี่ย <coughs> บอกภาษาฟังง่ายๆบอกภาษาประจำวัน ให้พวกลูกหลานได้ทั้งทั้งหลายได้ฟังได้ฟังได้ศึกษา เป็นแนวความคิด จากหลวงปู่หลวงตา ที่บวชอยู่ในพระพุทธศาสนาลูกหลานเป็นพุทธบริษัทสีมันก็ต้องมีความบอกความกล่าว มีอย่างแนะนำบอกกล่าวซึ่งกันและกัน อันใดเป็นพิษอันใดเป็นภัยอันใดเป็นคุณอันใดเป็นโทษ ประโยชน์ประโยชน์และบ่แม่นประโยชน์ พวกเข้าอยู่ด้วยกัน <coughs> จะต้อง ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ เมื่อนี้เป็นวันพุธที่สิบห้า กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้เป็นวันขึ้นเก้าค่ำ เดือนสิบปีฉลูนะ แต่เมื่อวานหลวงพ่อเองได้พูดเกี่ยวกับ สถาบัน พระมหากษัตริย์ เป็นคู่กับพุทธศาสนา ถ้ารักพุทธศาสนาต้องรักสถาบัน <laughs> อันนี้หลวงพ่อบอกเมื่อวานเลย ตามไม่จริง พุทธศาสนาของเฮาพระเจ้าเป็น พระเจ้าแผ่นดินพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะลูกหลาน พระเจ้าแผ่นดินสละ ราชบัลลังก์ออกบวช ไปบำเพ็ญทุกขกิริยาบำเพ็ญเพียรอยู่ตั้งหกปี แต่ศาสนาอื่นที่เฮาได้ศึกษา ก็เป็น บ่แม่นบ่แม่นสถาบันกษัตริย์ แต่พุทธศาสนาในสถาบันกษัตริย์ แต่ศาสนาอื่นเป็นศาสไม่บ่แม่นศาสนาบันสถาบันกษัตริย์ แต่ว่าพุทธศาสนาของเฮา ตามตำรับตำราที่เพิ่นว่าไว้ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นนึก ดูในอดีตชาติ พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์เท่านั้นใช่ไหม เพิ่นว่าไม่ใช่ บาง ชาติก็เป็นพราหมณ์ เป็นพวกคณะปรมาจารย์พวกเนี่ยพวกพราหมณ์ เอ่อแต่ก็ลูกของพราหมณ์แต่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า บางที่ก็เป็นลูกองคมนตรี ที่เป็นให้โอวาทกับกับพระราชา เกิดลงมาแล้วก็ออกไปบวชได้เป็นพระพุทธเจ้าก็มี ในตำรานะ อันนี้บอกตามตำรา บอกไว้ในพุทธตำราพุทธศาสนา อันใดว่าอดีตชาติพระพุทธเจ้าบ่มีบ่แม่นมีองค์เดียว มีหลายองค์ นั่นก็คือการกลับเป็นยุคยุค แต่ว่านานมากแต่ละองค์จะได้มาตรัสรู้ คือการกับนี่แหละ ยุคของพระเจ้าเป็นดิน ยุคของประธานาธิบดีอย่างแต่ละ อันนี้ยุคของพระพุทธเจ้าก็คือกัน พระพุทธเจ้าบ่แม่นจะมีองค์เดียวได้ ต่อไปภายภานาก็มีพระศรีอริยเมตไตร แต่ว่าจากในไปอีกยาวนาน ก่อนจะอุบัติขึ้นในโลกจนหมดพุทธศาสนา ศาสนาพระโคดมในหมด ก็เป็นว่างเป็นศูนย์ศูนย์จะกลับว่าง พอว่างไปอีกแล้วก็ จึงมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งขึ้นมาจังพระศรีอริยะ พ่อพระศรีอริยะเมตไตรว่าง จะในภัททกัปนี่ว่างอีกนี่ว่างยาวนานอีก จะมีภัททกัปขึ้นมาอีก เป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่ง ต่อไปภายภาคหน้า เพิ่นก็เป็นเสื้อสายของเพิ่นคือกันได้ ในเมื่อพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพิ่นก็เพ่งมองไปทางหลังอดีตชาติของเพิ่นใหญ่ญาณทัศนะคือฌาน ในสมาธิสมาบัติของเพิ่นสมาธิสมาบัติของเพิ่นเพิ่นก็เพ่งมองไปทางหลัง เออเราจะ แต่งตั้งอัครสาวก อย่างพระสารีบุตรพระโมคคัลลาเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ก่อนเนี่ย เพิ่นตั้งจังได เพิ่นแต่งตั้งจังได เพิ่นก็มองดูในอดีตชาติเออ เพิ่นแต่งตั้งแบบนี้ ในเมื่อ พวกนี้ได้บำเพ็ญบุญบารมีมากเพื่อปรารถนาเป็นอัครสาวก ต้องรับแบบนี้จากนั้นเพิ่นก็รับ เพิ่นก็มีครูบาอาจารย์คือกันได้พระพุทธเจ้านะ เพิ่นจะเฮ็ดอย่างเพิ่นก็มองไปทางหลังอดีตชาติอดีตพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเพิ่นเฮ็ดจังได คือกันกับ รัฐบาลชุดนี้เพ่งมองรัฐบาลชุดเก่าๆอันไหนมันดี อันไหนมันดีก็เอานำมา ประพฤติปฏิบัตินำมา ปฏิบัติในรัฐบาลของตนเอง ลักษณะจังสันล่ะ อันนี้พระพุทธเจ้าคือกัน อย่างพลที่รับพระอุปถากพระอานนท์เป็นพุทธอุปถาก เพิ่นก็มองในอดีตชาติคือกัน พระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่รับอุปถากนะ พระอุปถากนะเพิ่นรับจังไร เพิ่นก็มองดูมองดูเออเอาเพิ่นรับแบบนี้ เพราะนั้นเวลา รับพระอานนท์ก็ดีรับพระพระพระอัครสาวกก็ดี สมัยนั้นเขาก็แอนตี้กันพวกพระทั้งหลายที่อยู่ปะเขปะขาโอ้พระพุทธเจ้าเห็นแก่หน้า เห็นแก่หน้าเห็นแก่ตา เห็นแก่ ยศถาบรรดาศักดิ์เขาลำด้วยพระสารีบุตร เป็นลูกเศรษฐีพระโมคคัลลาเป็นลูกเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ ก็รับมาเป็นอัครสาวก พระพุทธเจ้าปนว่า บ่แมน พระพุทธพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเขาปรารถนามาในอดีตชาติปรารถนาจะเป็นพระพุทธ เปรตปรารถนาเป็นอัครสาวก สมัยนั้นสมัยนี้พระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้เขาตั้งความปรารถนาสมัยนั้นเขาเป็นท่านเป็นฤาษีในป่า ที่ตั้งความปรารถนาจะเป็น เป็นพุทธเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าข้างซ้ายข้างขวาพระสารีบุตร ปรารถนาเป็นข้างขวาก่อนก็เลยไปมาชวน พระสารีบุตรเป็นฤาษีในป่ามีบริวารเป็นเป็นพันเป็นหมื่นพอนะไม่หมดเป็นหน่อย แล้วก็พระโมคคัลลาเนี่ยก็เป็นเศรษฐีอยู่ในเมือง เพราะว่าตัวเองปรารถนาเป็นอัครสาวกข้างขวาพระพุทธเจ้า ก็เลยมาชวน เศรษฐีให้ไปปรารถนาเป็นอัครสาวกข้างซ้ายเพราะเป็นหมู่กันไม่เมื่อสมัยเมื่อเป็นฆราวาส พระโมคคัลลาก็เห็นด้วยก็เลย ทำบุญทำทานก็ตั้งความปรารถนา เป็นอัครสาวกข้างซ้ายนะ เขาปรารถนามาแล้วในอดีตชาติเท่ากับให้ตามตำแหน่งที่เขา ที่เขาปรารถนามานั่นแหละเฮาไม่ได้ เราไม่ได้ให้เห็นแก่หน้าเห็นแก่ตา แต่นี่ก็พ่อตั้งพุทธอุปถากพระอานนท์เป็นพุทธอุปถาก พระสงฆ์ทางหลายคนพระสงฆ์ไหนก็บอกกันอีกว่าพระพุทธเจ้าเห็นแก่ หน้าเห็นแก่ตาเอาน้องชายของตนเองมาเป็นพุทธอุปถากเป็นลูกของอา มาเป็นพุทธอุปถาก พระองค์บอกว่าไม่ใช่พระอานนท์เขาปรารถนาในอดีตชาติ เขาปรารถนาเป็นพุทธอุปถากมายาวนานเพราะนั้นเขาให้ตามตำแหน่งที่เขา ตามที่เขาปรารถนาเขาตั้ง ปรารถนามาแล้วนะ อันนี้แหละ สรุปแล้วก็คือ ผู้ใดเรียนหมอ ผู้ใดเรียนหมอมาตามสายหมอเพิ่นก็ให้เป็นหมอนะไป การผู้ใดเรียนทหารมา เพิ่นก็ให้ทหารนะ ผู้ใดเรียนสายตำรวจมาก็ให้ตำรวจ ผู้ใดจะเรียน สายไหนมาเพิ่นก็ให้สายนั้นอันนี้ก็คือ พระพุทธเจ้าของเฮาก็ลักษณะจังสันละคือปราดความปรารถนาของแต่ละท่านแต่ละคนบุคคือกัน ในอดีตชาติที่ผ่านมา พลักของพุทธศาสนาเนี่ยตายหมดสูญในลูกหลานศรัทธาญาติโยมตายแล้วเกิดอีก เวียนว่ายตายเกิด นี่แหละ อันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนา ว่าพุทธศาสนาเป็นคู่กับสถาบัน พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อออกบวชก็ได้ตรัสรู้แล้วก็ อาศัยพระเจ้าปเสนทิโกศลอาศัยพญาพิมพิสารอย่างที่หลวงพ่อบอกเมื่อวานเนี่ยนะ นี่แหละ เกิดมาในโลกนั้นมันมีสองนะลูกหลานนะ มีมืดกับแจ้ง มีสุขกับทุกข์ โดยมากไม่ดำกับขาวเนี่ยมันเป็นคู่คู่กันตลอด แต่บ่พึงปรารถนาที่สุดก็คือเกิดมาละตายเนี่ยนะ <laughs> เกิดมาละตายนะเนี่ยโอ้เกิดมายามใดหลวงพ่อเนี่ยเกิดมายามใดเกิดมาละตายเนี่ย เออแกก็ยังไข้อยู่ตายเนี่ยเกิดมาเราตายเนี่ย นั่งคิดนอนคิดเดินคิดเฮ็ดจังไดคิดอยู่ชีวิตของเขาเนี่ยตายแน่ๆว่าเป็นอย่างอื่นมันไป เกิดมาตาย เป็นคู่กันเลยล่ะ เนี่ยว่า เออมืดกับแจ้งก็เป็นของคู่กัน อิ่มกับหิวก็เป็นของคู่กัน พระอาทิตย์พระจันทร์ก็เป็นของคู่กัน สุขกับทุกข์ก็เป็นของคู่กัน ผู้หญิงผู้ชายเป็นของคู่กันอีก เกิดกับตายเป็นของคู่กันอีก เฮ็ดจังใดบาดนี้สิบ่ตาย มีช่องทางบ่ที่บ่ตาย มีพระเจ้าแผ่นดิน นี่มีพระราชาองค์หนึ่งว่าไป โหรทำนายว่าท่านจะตายนี่แหละ ตอนเที่ยงวันอังคารนี่แหละจะมันวันนี้เป็นวันพุธเป็นวันละ ตอนเที่ยงวันอังคารเนี่ย คนที่ตาย แน่นอนเพราะเป็นอย่างอื่นนะ ทางพระราชาเนี่ยเอาขาจะต้องหนีจาก เออหนีจากพญามัจจุราชให้ได้ เออพอโหนโหนคำเนี่ยทำนายบัดไดแมนบัดนั้นเนี่ย บ่มีความผิดพลาด พระราชาปัญญาตายบัดเนี่ย เออก็คงจะไปตายแบบหัวใจวายนะวะ เออพระราชาก็ ไปเฮ็ดหีบ เขาก็เฮ็ดหีบเลยว่าเฮ็ดหีบศพพุ่นไป เฮ็ดหีบ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เวลานะก็ให้สู้ให้เฮ็ดปิดปิดเด้อว่าซั่นเด้ให้หนีจากพญามัจจุราช <coughs> ให้หนีจากพญามัจจุราชต้องเฮ็ดจะไปเอิดเฮ็ดกระเลิกเอ็กกระเลิก เตรียมพร้อมแล้วซั่นเด้ เดี๋ยวกูสิเข้าไปในหีบเลย เอาจมลงไปในน้ำรถซั่นเด้ เอาทวงทวงหีบโล่งลงไปในน้ำพุ่นนะให้กูอยู่ใต้น้ำพญามัจจุราชให้มันหาหาทั้งเทิงดินเนี่ยซั่นเด้ <coughs> เพราะจะหนีพญามัจจุหนีพญามัจจุราชเด้ เออแต่เด็กพวกลูกน้องบริวาร <coughs> ก็หักพระราชาอยู่แล้วแม่นบ่นะ พระราชาสั่งจะได้ก็เฮ็ดจังสั่นแล้วเฮ็ดหีบให้ลงอย่างดี ปิดเจาะหูดีๆ <coughs> ใส่สาย <coughs> ใส่สายยางใส่สายยางอะไรมันไปสายยางก็เป็นคู่มือกันเป็นสายยาง แต่พลาสติกเนี่ยนะ เออ ทางนึงก็จะเป็นสูบลมเขาทางนึงก็สูบลมออกนะ มีท่อหายใจนะหันปวดพ่อมันไป บาดนั้นก็ท่วงลงไปในน้ำนะ ท่วงไปในน้ำก็ ก้อนหินท่วงบ่ให้มันจมมันไป เออพอแล้วก็ เป็นราชาก็นอนอยู่อยู่ในโล่งเราไปหายใจออกจาก หายใจออกทางสายยางมันออกไป หายใจออกสายยาง เออพญามัจจุราชเนี่ยก็ <coughs> คือความตายเนี่ย พอได้เวลามันก็มาลงไป ไก่เลาะเทียง ลงไปกันยางผลยางปีห้าวเอามันไปใส่ว่าพญาเนี่ยว่าซั่นเนี่ย เออเพราะมันรู้ใต้น้ำเนี่ย <coughs> ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปย่างไปบ่ได้ก็ไอ้ไอ้ไอ้เครือเขาทวันไอ้ สายหายใจของ พระราชาเนี่ยของแข้งของขาอยู่ตลอดลงไป เออย่างไปอีกย่างมาบัดได้สวนมาบัดได้ก็ สายตอนนั้นก็ เครือตอนนั้นลงไปมาขึ้นมาของแข้งของขาอีก เออพอตอนเวลาเที่ยงพอดีไปมันเครืออย่างเนี้ยแต่มันมาหาของแข็งของขาอยู่เนี่ยสัน เออพญามัจจุราชก็โมโหลงไปจับ สายยางตอนนั้นนะสายที่มันของแข็งของขากระตุกยางแห้งมันลงไป <coughs> เออพอกระตุกเข้ามาท่านี้แล้ว ทางพูนลดออกจาก เออออกจากกองทางใต้น้ำมันลงไป เฮ้ยพระราชาอยู่ใต้น้ำใจขาดแล้วมันลงไป ว่ามีลมหายใจเขาออกว่ามีลมหายใจ เออ พอ พญามัจจุราชดึงท่อหายใจออกอยู่ทั้งเทิง พระเจ้าไปเองก็เลยตายมันไปนี่แหละ หนีความตายหนีไปใส่กับบุพลหนีพญามัจจุราชมันไป <coughs> อันนี้บ่แม่นบ่แม่นนิทานมาในในพระไตรปิฎกเนอะ เอ่อนิทานเพิ่นบอกแบบปะล่ำปะล่าบอกให้หลวงพ่อว่างทำไมเป็นแน่นอยเราไปหลวงพ่อก็เลยมาเล่ามากล่าวให้ ศรัทธาญาติโยมฟังนะ ปลุกพาเนรลูกหลานฟัง เอ่อหนีตายหนีจะไปจังไรกระบพลถึงข้าวมันแล้วเราไป เอ่อเกิดมาตายเราไปนี่แหละ เอ่อ เป็นคู่กันเกิดกับตาย แต่เฮ็ดจังไรที่บ่ตายบาดเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าบ่มีทางอื่น มันเกิดขึ้นมาก็เป็นวิบากกรรมต้องตายแน่แล้วบ่เป็นอย่างอื่นเกิดมาแล้วนะ แต่ว่าตายไปแล้วบ่เกิดอีกเอออันนั้นนะมีช่องทางเพิ่นว่า ตายไปแล้วบ่เกิดอีกนะอันนั้นมีช่องทาง แต่ว่าถึงมาทุกคนตายเกิดขึ้นมาแล้วอยู่เดียวนี่บ่มีผู้ใดจะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องความตายเกิดมาตายมัดบ่จักบ่ว่าในระดับใด เออเป็นศาสตราจารย์ขี่โม่ขี่คุยชะลอความโกงความแก่ กินยาตัวนี้แล้วบ่แก่บ่ตาย ขี่คุยไปเถอะวันออกไป บ่มีผู้ใดรอดสักคนวันออกไป เกิดมาแล้ววันออกไปตายหมด เจ้าฟ้า เศรษฐีมหาเศรษฐีระดับใดก็เถอะร่ำรวยมากมิ่งมองมีขนาดไหนก็เถอะ รักษาสุขภาพดีขนาดไหนก็เถอะ บ่มีผลใดผลเรื่องความตาย ความตายนี่เป็นของแน่นอนเป็นนิจจังมันไป สองอื่นเป็นอนิจจังนะลูกหลานเป็นอนิจจังเป็นของบ่เที่ยง แต่ว่าความตายนี่เป็นนิจจังเที่ยงแท้แน่นอนมันไป เกิดมาแล้วตาย อย่างเดียวว่าไม่เป็นอย่างอื่นเกิดมาแล้วตายเลย แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นไปเสาะแสวงหา หาทางออกตัวนี้แหละ หาทางออกว่าเฮ็ดจังไดสิบ่ตาย บ่มีทางอื่นต้องบ่เกิดเท่านั้น ต้องบ่เกิด เฮ็ดจังไดสิบ่เกิด เพิ่นก็ไป บำเพ็ญหาช่องทางหาช่องหาทางมีสมาธิเป็นเบื้องต้น พอมีสมาธิเสร็จแล้วก็ นำมากันกรองไตรตรอง ด้วยปัญญาของเพิ่น สรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมรรคแปดนี่แหละ นี่แหละเป็นหนทางที่จะบ่ เป็นหนทางที่บ่มาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้อีก จากนั้นเพิ่นก็บำเพ็ญภาวนาจนจิตเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งจิตนิ่งจดสงบ พอจิตสงบลงนำมาการกล่องพิจารณา ปฏิจจสมุปบาทอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณนั่งคนโหตามภาษาบาลี สรุปแล้วก็คือชำระใจให้ใจเข้าใจ ให้ใจเข้าใจในตนเอง ให้จิตใจของเฮาเนี่ยรู้แจ้งเห็นจริงเกิดความเบื่อหน่ายคลาย ออกจากกิเลส ถ้าว่าเฮายัง ยังติดอยู่ในโลกยังหลงอยู่ในโลก ยังหลักยังหลงอยู่ในโลกเห็นว่าร่างกายสังขารเป็นตัวตนของเฮาอยู่ ยังหลัก การเป็นอยู่ของตัวเองอยู่ว่าร่างกายเป็นตัวของเฮาอยู่มีความสุขในร่างกายอยู่ ทอเม็ดง่าขาลินหลวงปู่หลาเพิ่นว่าได้ คันว่าร่างกายของเฮานี่เบิ่งส่วนไหนยังมีความสุขอยู่ชัวเม็ดเม็ดง่าขาลิ้น เม็ดง่ายังว่าอะไรยังขาขาขาลิ้นนี่คนไปมันหน่อยขนาดตัวลิ้นก็ยังหน่อยไปแห้งละ ลิ้นที่มันกัดใบหูคนนะ ขามันอีกคนไป ปานนั่นแหละ ผู้นั้นที่พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารใด ประตูพระนิพพาน น้อยกว่าหูเข็ม บอกไม่กว้างนะประตูพระนิพพาน แคบกว่าหูเข็ม โอ้จะเข้าหลมหมดนะ เออ เพราะความบริสุทธิ์มันเข้าได้หลมหมด นี่แหละอันนี้ก็คือเมื่อ เฮาพิจารณารู้แจ้งเห็นจริงแล้วเกิดความเบื่อหน่ายคลาย จิตใจก็ เบื่อเพียงพ่อเกิดมาในโลกเอาละพ่อแล้ว แต่ว่าเกิดมาพบใดชาติใดก็คงจะเป็นอย่างสี่อีกบ่เป็นแนวอื่นหรอก พิจารณาเบิ่งเวลาใดก็เป็นอย่างสี่อีก เบื่อหน่ายคลายในจิตใจ เอ่อ ตัวอวิชชาคือตัวโม่เมาตัวความหลงคำนี้นะ ลดออกจากจิตใจ พอลดออกจากใจตัววิชชาคือความรู้ เกิดขึ้นมาแทนทีวิชชาคือความรู้รู้แจ้งเห็นจริงเออถ้าว่าเกิดมาแล้ว ตายแน่นอนแก่เจ็บตายตรงน้ำตามมาแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น จากนั้นก็เกิดความ รู้แจ้งเห็นจริง จากนั้นก็ เเมื่อ ได้ตรัสรู้ได้บรรลุธรรมแล้วท่านเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์ ในเมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วจบแล้วบัดนี้ ตายตายแน่นอนตายเท่าตายแน่นอน แต่เพิ่นก็บอกว่า ทิ้งภาชนะดิน ไปรับภาชนะทองคำไอ้ค่ายว่าตายแล้วทิ้ง ร่างกายสังขารพาลาเวปัญจขันธาเนี่ย ขันธ์ทั้งหานทั้งห้าผ้ายูผ้ากินผ้ารับผ้านอนผ้าขับผ้าไทย ผ้าทะเลาะวิวาท <laughs> มีมากมายว่าผ้าร่างกายสังขารของเฮาเนี่ย ผ้าโดดโลดเต้นผ้ายังแม่นมัด ที่พวกเขาเห็น เออเป็นภาระหนัก บริหารร่างกายเป็นภาระหนัก เป็นภาระหนัก จากนั้นก็ปล่อยปล่อยปล่อยวางขันซะ ภาลานิเขปลังสุขขัง ภาลาหาเวปัญจขันธาเกณฑ์ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระหนัก แล้วก็ภาลานิเขปลังสุขขัง วางภาระขันธ์ทั้งห้าเป็นความสุขอย่างยิ่ง เพิ่นว่างเพิ่นบ่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย จากนั้นก็ว่างกระทั่งใจอีกเป็นพระอรหันต์ จากนั้นก็บ่มาเกิดอีกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก เพิ่นบอกจังสันในลูกหลานอันนี้ให้เฮาฟังเอาไว้นะ ของในโลกมันเป็นคู่กันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเบื้องต้นนั่นนะ เออ ดีกับชั่ว แต่ผู้พึงปรารถนาที่สุดก็เกิดแล้วก็ตายเนี่ยนะ คิดยามใดก็แม่นหลดมันไป เออเกิดมาแล้วที่พอตายบ่มี เกิดมาแล้วตาย บ่มีใครหลีกลี่หนีพ้นไปได้ ในชีวิตของเฮาเพราะนั้น มีทางเดียวให้เฮาศึกษา ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ถ้าเฮาศึกษาและปฏิบัติได้แล้วนั่นแหละเขาสู่นิพพานนะจะบ่จะบ่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะเหตุใดเพราะบ่เกิดความตายจะมาจากไหน ถ้ามันมีความเกิดอยู่แล้วตายแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นเลย เพราะนั้นอย่ามาเกิดนะ คุณแม่ชีแก้วเขาบอกว่านะ เป็นทุกข์จังสันมันทุกข์จังสี่เป็นจังสันจังสี่คุณแม่เอ้ยโตหังเกิด คำนี่ ตัวหักมาเกิดมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะนั้นอย่ามาเกิด คุณแม่พูดคำเดียวนะฟังโอ้โหจริงจังจริงใช่จริงๆนะ ตัวหังเกิด เพียงแค่นั้นนะ พวกเราทุกท่านนะ ถ้าว่ามีอะไรตกทุกข์ยากทะเลาะวิวาท มีอะไรมาลุงตุงนางมาลังตังนุงในโลกเนี่ย <laughs> มันทุกข์ในโลก มีการไม่พอใจในโลก ให้นึกถึงคำของคุณแม่เลยเอ๊ะเราหังเกิดว่ะ ถ้าเราไม่เกิดมันคงจะไม่เจออย่างนี้หรอก เราหังเกิดนะ เพียงแค่นั้นมันครอบเลย ใจที่มันโมโหโกธาที่มัน เออออกนอกลู่นอกทาง กับฟุดกับฟาดอยู่ มันจะงับมันระงับได้ทันทีเลย ระงับได้ทันทีตัวหังเกิดเราหังเกิด เกิดมาก็ต้องเจอละแบบนี้นะ เพราะนั้นอย่าเกิดนะเรานะ พวกเราท่านทั้งหลายฟังเอาไว้คำนี้นะแต่ก็ยากนะลูกหลานนะไม่ใช่ของง่าย จะชำระใจไม่ให้มาเกิด แต่เป็นไปได้ในหลักเป็นไปได้ในหลักของพุทธศาสนานะ ตอนนี้ไปรับพรในเสน่ห์นะ พอใจพรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิตนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา